มันคือมันสิละ อ๋อ อ๋ออิจฉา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  พ่อต้องเกาให้ดูนะพ่อนะพ่อต้องเกาให้หนูนะพ่อนะ พ่อต้องเกาให้หนูอ่ามีเงินไม่เกาแล้วไม่เกาให้อ้วนละ พ่อไม่ได้นะพ่อพ่อไม่ได้นะพ่อพ่อต้องเกาให้หนูนะพ่อเออ อันนี้ก็นอน อันนี้ก็นอนโอ้ยเสียแล้วระบอมอยู่ไหนระบอมอยู่นี่ระบอมอยู่นี่โอ้ยเออนะอ่ะเอาลงไปสู่ โอ้ยหมาเทวดา อ่ะเป็นจังไหนลูกอ่ะเป็นจังไหนมาเก่าแล้วมาเก่าแล้ว เออ เอาเอาเดี๋ยวนะ ไอ้มันขี่โพเป็นห้อยหมดแล้วเนี่ยเออ ขี่โพเลยอ่ะมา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 มีเงินมามามามีเงินไปถึงพ่อไปพ่อไปถึงลูกพ่อไปถึงพ่อไปถึงมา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 เป็นสูเนาะนะอ่ะอ่ะ อ๋อพ่อก่อนจะตกละพ่อก่อนจะตกละเอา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 เด็กจะมาอ่ะอ่ะขยับมาขยับมาพ่อไปถึงเอออาจะนอนแล้วเหรอนอนแล้วนอนยังหาบอกบอกแล้วเดี๋ยวหาบอกบอกเอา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 โอ้ชอบมากเลยพ่อพ่อรู้ชอบมากเลยพ่อ พ่อรู้ชอบมากเลย ไงชอบไหมชอบไหมลูกชอบมากเลยพ่อชอบมากเลยอ๋อ เอาเอาเอาชอบมากเลยพ่อพ่อเขายังอะไรเลยพ่อเออเอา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  เอา ไหวไหวเอาเจ็บ โอ้ย เออ นะ เป็นเบนหรือเป็นกันเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็หลับปุ๋ยเลยเนี่ยอันนี้ก็หลับปุ๋ยเลย พ่อหนูหลับปุ๋ยแล้วพ่อเกาให้หนูหน่อย นะพ่อเกาให้หนูหน่อยอย่าเกาให้แต่อ้วนๆโอ้อันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยพุงเหรอพุงหรืออะไรเนี่ยพุงหลามเหรอพุงหลามเหรอเนี่ยพุงหลามเหรออ๋ออันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อโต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 อันนี้ก็พุงหลามอันนี้ก็พุงหลามโอ้ยเออเอาไปไปเลยเออไปแล้วเออสบายตัวละ มามีเงินมา มีเงินมามีเงินมา มีเงินอ้วนจะขึ้นบ้านแล้ว อ้วนจะขึ้นบ้านแล้วสะบัดหูบับบับแล้วอ้าวเป็นไรนะอะไรอีกอ่ะนะอืม อืมอิจฉาอิจฉาขี้อิจฉาเอาอ้วนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนใจชอบผู้หญิงก็เหรออ้วน ไม่ไม่ชอบผู้หญิงก็เหรอชอบผู้ชายเหรอชอบจ๊ะชอบส่งน้ำมาลูกอืมอ๋อเออเจ๊อ๋อ มันบ้าชวน โอ้ โอ้พี่มีเงินพี่มีเงินอยากให้เกาเขาอ๋อ เขามาหาเสียงลูกมาหาเสียงกาเบอร์ไหนลูกกาเบอร์ไหน อืมกาเบอร์ไหน อ๋อ อ๋อบักอ้วนบักอ้วนแต่ก็ได้อ้วน เอาเอาทับเขียนดูเอาเอา เอาลงไปเอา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 สูเนี่ยอ่ะโอ้ยอ่ะอ่ะ เอาเอาลงไปเอา เอาอิจฉาซึ่งกันและกัน อิจฉาเขาจับมือกัน อิจฉาเขาหอมแก้มกันอ่ะพอแล้ว พอแล้วพอแล้วอ้วนพอแล้วทุกตัวเลยพอแล้วโอ้ป้าก็มานะครับป้าก็มา อ๋อ โอ้สู สูคิดฮอดพ่อแห้งกว่านั้นสิ คิดฮอดพ่อแห้งกว่านั้นสิ ไงหยอ จุ๊บ ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วเล่นกันพอแล้ว พอแล้วไอ้น้องน้อง มาเกาหัว ลงเกาหัวเกาลงเกาไม่ติดลงเกาไม่ติดลงเกาไม่ติดกัน ลงเกาไม่ติดครับลงเกาไม่ติดลงเกาไม่ติดอ๋อ อันนี้ไปยังเนี่ยอันนี้ไปยังปลาอันนี้ไปยังเนี่ยอันนี้ไปยังเนี่ย อ่ะลงลง ลง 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 ก็ได้โอ้นี่ก็มุดมาเอา เอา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 อืมอืมอืมโอ้ยเบิ่งเนี่ย เออ อืมปากสอง เอาลงจะขึ้นมาอ่ะขึ้นมาขึ้นมาอ่ะขึ้นมา ขึ้นไม่ได้ อ้วนเยอะเหรอเราอ้วนเยอะเลยอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมา